ดูแบบมีอารมณ์
วันนี้เราจะดูเราจะดูง่วงส่วนใหญ่
หน้าสั่นเลย
ดูแบบสายลม
ถ้าในชีวิตจริงโดนขอแต่งงานอย่างเงี้ย
เราพาหนึ่งมาส่ง
ในขณะที่เราแบบเพิ่
ร้อน
ขอบคุณมากนะครับคุณหนึ่งที่พาหนึ่งมาส่ง
งมีความสุขอ่ะ จะทำไง
ไม่มีใครเหมาะที่จะเป็นแม่ของอันหนึ่งเท่าคุณหนึ่งอีกแล้ว
หน้าตาจะเป็นยังไง
มัน
คุณหนึ่งครับ
แล้วทำไมมันถึงไม่มีหน้าต่างอ่ะ
ผมยังรักคุณอยู่นะ
เพราะหนูจะไม่เดินออกมาอยู่ตรงนี้ตั้งแต่แรกมันร้อน
อันหนึ่งก็รักคุณมากด้วย
คนบ้าเดินมาส่งก็ไปส่งในบ้านดิมาส่งข้างนอกทำไมอะ
เขาเดินมาส่งเราให้กลับกับพ่อค่ะ
คุณหนึ่ง
อ๋อคือตอนที่เราหนีพ่อมาคือฉากที่แบบเราอยู่ตรงสระว่ายน้ำแล้วเราทิ้งพ่อไว้ตรงสระว่ายน้ำนานมากนะ
แต่งงานกับผมนะครับ
กลับมารับที่เดิมเหรอ
ทำอะไรของคุณเนี่ย
โห พบกับช่วง
คุณหนึ่งยังไม่ต้องรีบให้คำตอบผมก็ได้นะครับ
ฝ้ายกินแซ่บ
ผมรอได้
ตอบตอนนี้แหละ
ASMR
หนึ่งไม่ได้รักคุณ
อืม
อุ้ยนี่พี่ฝ้ายเหมือนกระรอกเลยอ่ะโอเค
ไม่เคยรัก เพราะถ้าหนึ่งรัก คุณไม่ต้องมาขอหนึ่งแต่งงานแบบนี้รอบที่สอง
เนี่ย ไอ้นี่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 เหมือนกระรอกเลย
ในไหน เหมือนยังไงอะ
อืมอย่างเงี้ย
พี่ดูน่ารักขนาดนั้นเลยเหรอ
จริง
ผมคิดว่ามันคงดี ผมก็ยังรักคุณหนึ่งอยู่
เหมือนนะ
อันหนึ่งก็รักคุณเหมือนกัน
ใช่ค่ะหนู
เราจะได้กลายมาเป็นครอบครัวเดียวกันไงครับ
หนูไม่เคยบอกว่าอยากให้อาหนึ่งมาเป็นแม่ แล้วก็ไม่ได้อยากให้พ่อมารับเป็นลูกด้วย
เพราะในเรื่องอันหนึ่งคือ
จะเป็นเมียจะเป็นเมียไม่เป็นแม่
กลับกันได้หรือยังคะ
ใครเป็นเมีย
อาหนึ่งไปส่งเขาหน่อยนะ
อันหนึ่งไง
อันหนึ่งหรืออันหนึ่ง
อันหนึ่ง
อันหนึ่งที่คือ
หนูอ่ะ
เออ